ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสม อย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมา ชมพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พิมพ์ใหญ่ องค์งามกันนะครับ
เรามาทราบประวัติพระเครื่องกันก่อนนะครับ
พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็น พระเครื่อง ปางลีลาที่ มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สร้างใน สมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถึงปัจจุบันก็ อายุ หกร้อย เกือบเจ็ดร้อยปีแล้วนะครับ เป็นพระ เครื่องศิลปะสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชรนะครับ ที่ มีความอ่อนช้อยงดงามนะครับ เราจะเห็นว่ารูปแบบศิลปะ งดงามมากนะครับ แม้ในปัจจุบันนะครับ ก็ยังหา ช่างที่ จะแกะพิมพ์พระได้สวยแบบนี้เนี่ย ยังหาไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับ จัดอยู่ในพระ ชุดเบญจภาคีนะครับ ยอดนิยม ซึ่งเป็นพระที่ เข้าชุดนะครับ ก่อนที่จะนำ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ ซึ่งเป็นพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนะครับ เข้ามา เป็นชุดเบญจภาคีอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ ก็จะมี พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ กับพระกำแพงซุ้มกอ เป็นพระเครื่องที่ อยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ สององค์ นะครับ วันนี้เรามาดูพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนกันนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยนะครับ เท่าที่พบนะครับ ก็มีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์จิ๋วนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ มีความสมบูรณ์งดงามมากองค์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรา เอามาชมดูนะครับ เจาะลึกเนื้อพระกัน นะครับ
ขอเชิญท่านศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็นพระเครื่อง เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้ แล้วก็ผ่านการเผานะครับ จึงทำให้ เนื้อพระเนี่ยนะครับ เมื่อ ผ่านเวลานะครับ ผ่านการลงกุเนี่ยนะครับ อายุ กว่า หกร้อย ปีเนี่ยนะครับ ก็มี ความหนึกนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ มีลักษณะเนื้อเฉพาะนะครับ ของเมืองกำแพงเพชร ในเนื้อพระเนี่ยนะครับ ก็จะ เนี่ยนะครับ ปรากฏ ว่านดอกมะขามนะครับ เม็ดสีแดงๆเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตาม ซอกลึกนะครับ ก็จะมีคราบกรุนะครับ ให้ได้เห็นนะครับเนี่ยนะครับ ลักษณะของ พิมพ์พระนะครับ จะมีความ อ่อนช้อยงดงามนะครับ ชัดเจน ลักษณะนะครับ พระอุระผึ่งผายเอวคอดกิ่วนะครับ ซึ่งเป็น ลักษณะของมหาบุรุษนะครับ สำหรับพุทธคุณนะครับ ก็ถือเป็นสุดยอด ในด้าน เมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยนะครับ ก็ ว่ากันว่า คงกระพันชาตรีก็ไม่แพ้ใครนะครับ เป็นหนึ่งในพระ ชุดที่มีคำกล่าวว่ามีกูไว้ไม่จน นะครับ เป็นสุดยอดพระเครื่อง เมืองกำแพงเพชรนะครับ ครับ พระองค์นี้นะครับมี พุทธลักษณะนะครับที่ งดงามนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ ไม่มี หักซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ชมกัน นะครับ ในบริเวณพระพักตร์นะครับ ท่านจะเห็นว่าเนื้อพระนะครับมีความ หนึบนุ่มนะครับ มีว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ตรงซอกเนี่ยนะครับมี คราบกรุนะครับ เกาะติดแน่น อยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่ตาม ซอกลึกทั่วไปนะครับ นี่นะครับ พระหัตถ์นะครับก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เนี่ยว่านดอกมะขามนะครับ สีแดงๆ กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ คราบกรุ เกาะติดแน่นตามซอกลึกทั่วไปนะครับ ลักษณะสีตรงนี้เป็นสีผ่านนะครับ สีเขียว นะครับ สีแดงนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่ เกิดจากความร้อนนะครับ ที่ได้รับไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะ มีแร่ธาตุที่ต่างกันด้วยนะครับ ในเนื้อพระ นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เรียกว่า เขียวหินครกนะครับ เขียวคราบเหลือง นะครับ ตรงนี้แดงเนี่ยนะครับ ลักษณะของเนื้อพระซึ่ง ก็ถือเป็นธรรมชาตินะครับของ เนื้อพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็น ทรายเงินทรายทองด้วยนะครับ เป็นเส้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สะท้อนกับแสงไฟนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ องค์นี้พิเศษมากๆนะครับเห็น ทรายทองด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเขียวหินครกนะครับ คราบเหลืองนะครับ ตรงนี้เนื้อออกสีแดงนะครับ เนี่ยนะครับที่เรียกว่า สีผ่านนะครับก็มีหลายๆสี อันนี้คือว่านดอกมะขามนะครับสีแดงๆนะครับ คราบกรุ นะครับคราบกรุ ครับ นี่บริเวณใต้ฐานองค์พระนะครับ ก็จะเห็นคราบกรุ เกาะติดแน่นตามซอกลึกนะครับชัดเจน ตรงนี้เขียวหินครกนะครับตรงนี้สีแดง นะครับ นี่เป็นหลุมนะครับที่เกิดจาก อาจจะเป็นรอยว่านหลุดนะครับ คราบกรุนะครับตามซอกลึก ต้องค่อยๆพิจารณานะครับในภาพรวม อันนี้ท่านจะได้เห็นนะครับชัดๆเหมือน จับส่องด้วยมือท่านเองเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เขียวหินครกนะครับ แร่ทรายทองนะครับ เห็นเป็นทางยาว นะครับ องค์นี้พิเศษมากๆ นะครับลักษณะ เนื้อพระนะครับแห้งสนิทนะครับ นี่เป็นด้านหลัง นะครับ ลองดูด้านข้าง ก็เช่นกันนะครับ ด้านล่าง นี้ให้ท่านได้ ศึกษาเนื้อพระนะครับแบบชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับคราบกรุนะครับ เนี่ยครับ เกาะติดแน่นตามซอกลึกนะครับ ขยายให้ท่านได้ชมนะครับชัดๆ เห็นนะครับ เห็นความเก่าอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยจะเป็นลงรักไว้นะครับ ก่อนที่จะ ลงกรุนะครับ เห็นสีดำๆ นี่นะครับ มีความแห้งสนิทนะครับ เนื้อพระ วันนี้ก็ ให้ท่านได้ชมนะครับ แบบ ชัดๆเลยนะครับ ขยายให้ท่านได้ชม นะครับ ความงดงามของ พิมพ์พระนะครับ ลักษณะสีนะครับของเนื้อพระ จุดสะท้อนนะครับที่ เห็นว่านนะครับ เห็นเอ่อ แร่ทรายทองนะครับ เป็นเส้นยาว นี่นะครับ สะท้อนแสงไฟนะครับ เป็นลักษณะเนื้อที่นานๆนะครับ ถึงจะเห็นนะครับได้ในบางองค์ ครับนี่ก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ อีกองค์หนึ่งที่ นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ก็เป็นพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่าในชุดพระเบญจภาคีนะครับ ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ชม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วย กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึก พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการ ปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จาก หนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จ ที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ